สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ผมจะพาไปชมอะไหล่รถแมคโครนะครับ อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปเลยครับผม เดี๋ยวมาถึงบ้านนาเชือกก็เลี้ยว ขวานะครับถ้ามาจากหนองแปงก็เลี้ยวขวาถ้ามาจากยางตลาดก็เลี้ยวซ้ายมือนะครับ เป็นบ้านหนองคูนะครับนี่ครับป้าย หมู่บ้านโดนรถชนนะครับ ยังไม่ได้ตั้งขึ้นเลย ไปครับผม เข้าไปดูเลยครับว่ามีอะไรน่าสนบ้าง
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
นะครับ เจอถึงแล้วครับบ้านหนองคูนะครับ ป้ายบ้านหนองคูเลี้ยวซ้ายข้างคลองเลยครับ นี่ ร้านก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับถึงข้างคลอง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย นี่ อ่ะนี่ครับถึงแล้วครับผม อืม จอดนี่แหละ จอดเลย ไป ดูกันครับผมอะไรแมคโครนะครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น หัวเก๋งแมคโครครับ ของรุ่นไหนไม่รู้นะครับดูเอาครับ โม่ปูน มีมอเตอร์ไหม มีมอเตอร์นะครับ พร้อมใช้ พร้อมใช้เลยตัวนี้ ยังไม่ผุไม่อะไรเลย มุงกี มุงกีของอะไรไหม บอดี้ครับ ตัวนี้เป็นบอดี้ เดี๋ยว ดูมุมกว้างๆหน่อย เผื่อจะได้เห็นเยอะ อ่า นี่ครับบุงกีอีกอันหนึ่ง ตัดแมคโครนะครับตัดแมคโครแท็กเตอร์พวกนี้โดยเฉพาะนะครับจุดนี้ ถ้าเป็นพวกรถอื่นก็ ซื้อเข้าอยู่แต่ไม่ค่อยได้ตัดนะครับ ตัดแต่แมคโคร มาดูแมคโครตัวนี้ครับ จะบาทไหนที่ คันนี้จะบาท พันสี่นะครับคันนี้ ราคาแสนสี่ เดี๋ยวมาดู รุ่นไหนนะครับ สามสิบ นะครับ พี ซี สามสิบรุ่นสาม แมคโครไม่ค่อย แสนสี่นะครับคันนี้ ดูรอบๆ ไม่ค่อยเห็นมืด ตัวนี้ ใช้งานได้นะครับ โอ้โหหนักเป็นเครื่องเบนซินมาเลย มีปั๊มติ๊ก เครื่อง ไม่รู้เครื่องไม่ค่อยถนัด กับเครื่องพวกรถแมคโครเท่าไหร่นะครับ นี่รถตัด ตัดแล้วมั้งกันนี่ เก่ากึกเลย ป้ายแดงนะครับ แดงแต่ป้าย อะไรก็ถอดหมดแล้วครับเนี่ยพวกเครื่องพวกอะไรใครอยากได้ เครื่องอะไรเครื่องมิตซู หก ดี อาร์ ห้า ป่ะ ตัวนี้ ใบแท็กครับ กับโซ่ ไป นี่มาดูหัวยาวคันนี้ครับ โอ้ เครื่องอีสุ น่าจะเป็น หก บี จี นะครับตัวนี้เครื่อง คันหน้าคันหน้าเดิมนะครับ เกียร์ ที เอ็กซ์ อืม คัสซีสวย ตัวนี้ เฟืองท้ายฟูโซ่นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้บ้างครับ โอ้ตาช่างก็มี ตาช่างใหญ่นะครับ ใบแท็ก โซ่ หม้อน้ำ ราคาเนี่ยโทรมาสอบถามแกได้นะครับ อันนี้ไม่รู้ ไม่รู้ราคานะครับ ตรงนี้ มาดูเครื่องตัวนี้ครับ เครื่องตัวนี้พร้อมใช้เลยนะครับเนี่ย ฝากหิ้วได้นะครับ ใครสนใจฝากผมหิ้วได้ ค่าคอมเล็กน้อยครับไม่เอาเยอะ เครื่องมิตซูตัวไหน จะบาทแทรกในเครื่องตัวนี้ ฮะบูรู นี่ครับกระบอกไฮดรอลิกครับ เดี๋ยวให้เดินดูคร่าวๆนะครับ อะไรไม่รู้ เครื่องตัวนั้นน่าจะอยู่ประมาณสี่ห้าหมื่นนะครับเนี่ยเครื่องตัวนั้นนะ เคยเห็นลงขายอยู่ อะไรเนี่ย control ปั๊ม ขายหมดทุกอย่างนะครับอยู่นี่ นี่ครับพวกคน พวก control มา สลักบูท นะครับหม้อน้ำ ติดกับแผงออย ใครหาอะไหล่แมคโครอยู่ก็ ลองมาดูที่นี่ได้นะครับหรือโทรไปหาแกก็ได้หรือฝากผมหิ้วก็ได้นะครับ เดี๋ยวผม ทิ้ง เบอร์ไลน์ไว้ให้ แอดไลน์เข้ามาได้เลย ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะพามาแนะนำร้านอีกหลายๆร้านนะครับ มีเยอะเลย ร้านที่ยังไม่ได้ไป ไป
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ